อันนี้เราก็มาอธิบายในรายละเอียดนะคะว่าข้อแรกของการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณเนี่ยเราต้องสำรวจการเงินของตัวเอง การสำรวจการเงินของตัวเองเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยสามารถวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณได้อย่างเหมาะสมนะคะกับรูปแบบการดำเนินชีวิตที่เราต้องการหลังเกษียณและก็สอดคล้องกับสถานะศักยภาพทางการเงินของผู้ดูแลผู้สูงอายุในปัจจุบันเพื่อให้เกิดความสมดุลในชีวิตตามหลักการพอประมาณของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เครื่องมือที่ช่วยให้ผู้ดูแลผู้สูงอายุสำรวจภาวะการเงินของตนเองได้เนี่ยก็คือการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายการประมาณการรายรับรายจ่ายแล้วก็การจัดทำงบแสดงฐานะการเงินส่วนบุคคลอันนี้ทั้งหมดนี้เราได้พูดมาแล้วนะคะในตอนต้นๆของบทเรียนบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยแล้วก็ทวนอีกทีนะคะก็มันจะช่วยให้เห็นภาพรวมของรายรับของผู้ดูแลสูงอายุว่า มีรายได้หลักเนี่ยและก็รายได้เสริมเนี่ยจากที่ใดบ้างแล้วก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมของรายจ่ายซึ่งก็จะสะท้อนนิสัยหรือว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายว่ารายจ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างและรายรับเนี่ยเพียงพอกับรายจ่ายหรือไม่มีเงินออมต่อเดือนหรือไม่และก็มากน้อยเพียงไรนะคะ การประมาณการรายรับรายจ่ายเนี่ยซึ่งเราก็ได้อธิบายไปแล้วในตอนแรกของบทเรียนนะคะก็จะช่วยให้เราคาดคะเนรายรับรายจ่ายล่วงหน้าในอนาคตของเราได้นะคะทำให้เราทราบล่วงหน้าถึงปัญหาการเงินที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตเช่นเราจะขาดสภาพคล่องหรือว่าเงินขาดมือในช่วงเวลาใดนะคะเราก็จะได้เตรียมแก้ไขล่วงหน้าได้เออคืออาจจะลดรายจ่ายหรือไม่ก็หาทางเนี่ยเพิ่มรายได้นะคะส่วนงบแสดงฐานะการเงินส่วนบุคคลเนี่ย ก็เป็นงบการเงินที่สะท้อนถึงฐานะทางการเงินและสุขภาพทางการเงินของของแต่ละคนถ้าเรามีหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์เนี่ยแสดงว่าฐานะการเงินไม่มั่นคงมีปัญหาหนี้สินนะคะต้องหาทางแก้ไขก็ดังที่ได้อธิบายไปแล้วในหัวข้อของการบริหารจัดการหนี้สิน เมื่อเราได้สำรวจนะคะสถานะการเงินของเรารู้ว่าเอ่อเรามีความสามารถในการหารายได้ในการออมระดับไหนนะคะเราขั้นตอนต่อไปในเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ย เพื่อการเกษียณเราก็จะมากำหนดอายุที่จะเกษียณและอายุขัยของชีวิตโดยปกติมนุษย์เงินเดือนก็มักจะถูกกำหนดให้ทำงานได้จนถึงอายุ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ ปีนะคะแต่หลังจากเกษียณที่อายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปีแล้วเนี่ยคนไทยโดยเฉลี่ยก็จะยังมีชีวิตอยู่จนถึง แปดสิบถึงแปดสิบห้า ปี ในกรณีผู้ดูแลผู้สูงอายุ อายุเกษียณเนี่ยก็คือว่าไม่ทำงานแล้วเนี่ยไม่ทำงานประจำแล้ว แล้วก็อายุไขเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม สุขภาพกายและสุขภาพใจของแต่ละคน แล้วก็ทัศนคติของตัวเองว่าจะเลิกทำงานเมื่อไหร่นะคะ อาชีพและรายได้ของผู้ดูแลผู้สูงอายุในทุกวันนี้มันมีความมั่นคงแค่ไหนนะคะ สามารถทำอาชีพนี้ต่อไปจนถึงอีกกี่ปีในอนาคต คำถามก็คือว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุอยากจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่ ต้องการมีเงินใช้หลังเกษียณประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน เพื่อที่จะได้วางแผนเป้าหมายค่าใช้จ่ายหลังเกษียณได้อย่างเหมาะสม คำตอบก็คือว่าอันนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผู้ดูแลผู้สูงอายุแต่ละคน คำแนะนำก็คือผู้ดูแลผู้สูงอายุต้องรู้จักดูแลตัวเองในเรื่องสุขภาพและการเงินของตัวเอง การวางแผนเพื่อการเกษียณจะเป็นการดูแลตัวเองในเรื่องการเงินในวัยชรา ข้อที่สามเนี่ยหลังจากที่เรากำหนดอายุเกษียณแล้วก็อายุไขนะคะเราก็มาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายหลังเกษียณนะคะคือเราต้องมาประมาณการค่าใช้จ่ายหลังเกษียณเมื่อผู้ดูแลผู้สูงอายุกำหนดอายุเกษียณและอายุไขได้แล้ว ก็สามารถประมาณการค่าใช้จ่ายหลังเกษียณได้ว่าจะต้องมีเงินเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจนถึงสิ้นชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนเงินทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งนี้จำนวนเงินทั้งหมดที่จะต้องเตรียมเอาไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณเนี่ยก็ควรให้สอดคล้องกับรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ต้องการนะคะหลังเกษียณว่าเราต้องการดำเนินชีวิตแบบไหน แล้วก็แล้วก็ให้เหมาะสมกับศักยภาพสถานะการเงินในปัจจุบันของเรา ตามที่ เราได้ทำการสำรวจการเงินของผู้ดูแลผู้สูงอายุในตอนต้นๆดังที่เราได้พูดแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราประมาณการเงินค่าใช้จ่าย ทั้งหมดนะคะที่เราต้องใช้หลังเกษียณแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าไอ้เงินออมที่เราสะสมไว้เพื่อเกษียณเนี่ยจากคลังต่างๆเนี่ยในตอนนี้เนี่ย มีอยู่เท่าไหร่นะคะเพียงพอหรือไม่กับการใช้จ่ายตลอดชีวิตหลังเกษียณที่เราไม่ทำงานแล้วเนี่ย เงินออมที่สะสมไว้ก็อาจจะเป็นเงินออมที่ฝากไว้ในธนาคารหรือว่าสหกรณ์ออมทรัพย์หรือไม่ก็เงินบำเหน็จบำนาญที่จะได้รับจากกองทุนประกันสังคมกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพเงินประกันชีวิตและก็การลงทุนอื่นๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเปรียบเทียบนะคะคือเมื่อกี้เราตั้งอายุ ว่าเราจะเกษียณที่อายุเท่าไหร่นะคะสมมติเราอายุสามสิบปีเราเกษียณที่อายุห้าสิบห้าปีแสดงว่าเรามีเวลาทำงานยี่สิบห้าปีนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องการจะอยู่ถึงอายุแปดสิบห้าปีเราก็ชีวิตหลังเกษียณก็คืออีกสามสิบปีนะคะแล้วเราก็ต้อง ประมาณการว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ที่จะมีชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขมีคุณภาพอีกสามสิบปีหลังเกษียณแล้วเนี่ยทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้เงินที่เราเก็บออมไว้สะสมเนี่ย ไว้ใช้จ่ายหลังเกษียณเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่นะคะก็ไอ้ส่วนที่ขาดเนี่ยเราก็ ประมาณการนะคะประมาณการเงินออมที่ยังขาดอยู่หากปรากฏว่าเงินที่ออมไว้ทั้งหมดเพื่อใช้จ่ายหลังเกษียณยังห่างจากเป้าหมายที่ต้องการอยู่มากซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ต้องมาเริ่มวางแผนให้มีเงินออมมากขึ้นควบคู่ไปกับการวางแผนการลงทุนแต่ว่าตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้ได้จำนวนเงินตามเป้าหมายการกำหนดเป้าหมายก็ต้องให้สอดคล้องกับฐานะทางการเงินและความสามารถในการหารายได้ของแต่ละคนตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็จะยกตัวอย่างนางสาวดูแลนามสกุลสูงวัยก็ณขณะนี้ก็มีเงินออมสะสมไว้ใช้หลังเกษียณนะคะ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่น บาทแต่ว่าจำนวนเงินที่ต้องมีเพื่อใช้หลังเกษียณจนสิ้นชีวิตเนี่ยก็จะเท่ากับ เจ็ดล้านห้าแสนหกหมื่น บาทดังนั้นก็ยังขาดเงินอยู่อีกหกล้านบาทก็นางสาวดูแลก็จะต้องมี เงินออมเพิ่มขึ้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อทราบจำนวนเงินออมที่มีอยู่ในปัจจุบันและที่คาดว่าจะได้รับหลังเกษียณรวมกันแล้วมันยังไม่เพียงพอในการใช้จ่ายหลังเกษียณก็ให้ประมาณการว่ายังขาดอยู่อีกเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ก็ให้ตั้งเป้าหมายจำนวนเงินที่ขาดนั้นนะมาวางแผนการออมโดยเริ่มจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วก็งบประมาณ แล้วก็แล้วก็ประมาณการรายรับรายจ่ายเพื่อดูกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นถ้าหากว่ามีมีเงินสดคงเหลือก็จะเป็นเงินออมในแต่ละเดือนและเราก็ลงมือออมเงินอย่างมีวินัยและต่อเนื่องจนถึงระยะเวลาที่กำหนดแต่ถ้าประมาณการแล้วเนี่ยกระแสเงินสดติดลบก็แสดงว่าเราต้องมาปรับลดรายจ่ายนะคะหรือไม่ก็เพิ่มรายได้เพื่อให้มีเงินสดคงเหลือในแต่ละเดือนตามเป้าหมายและนำเงินออมไปลงทุน เมื่อเรามีเงินออมเราก็ต้องวางแผนการลงทุนนะคะเมื่อได้วางแผนการออมและนำมาสู่การออมจริงในทางปฏิบัติก็ให้นำเงินออมมาลงทุนตามแนวทางและขั้นตอนการวางแผนการลงทุนตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะในหัวข้อการจัดการการลงทุนและการวางแผนการลงทุนทั้งนี้ก็เพื่อให้เงินออมเนี่ยเติบโตขึ้นจากการลงทุนและนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายทางการเงินเพื่อการเกษียณโดยเราต้องรู้จักเลือกช่องทางการลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้และก็ผลตอบแทนเนี่ยสอดคล้องกับเป้าหมายการเกษียณหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราวางแผนการออมการลงทุนนะคะแล้วเราก็ต้องปฏิบัติตามแผนการออมและการลงทุนที่เราวางไว้นะคะโดยใช้ความรู้ความเข้าใจและข่าวสารข้อมูลทุกอย่างอย่างเต็มที่ที่เกี่ยวกับช่องทางการลงทุนที่เลือกจะลงทุนก็คือถ้าเราจะลงทุนอะไรเนี่ยเราต้องรู้จักมันดีนะคะต้องรู้ว่ามันให้ผลตอบแทนเท่าไหร่มันมีความเสี่ยงอย่างไรนะคะ ไม่ใช่ว่าลงทุนไปตามเพื่อนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราต้องรู้ความเสี่ยงแล้วก็ผลตอบแทนนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตัดสินใจเลือกการลงทุนนะคะก็แล้วก็ให้ปฏิบัติตามแผนการออมและการลงทุนอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่องจนบรรลุเป้าหมายในระยะเวลาตามที่เรากำหนดไว้สุดท้ายเนี่ยนะคะหลังจากปฏิบัติตามแผนการออมและแผนการลงทุนแล้วเนี่ยผู้ดูแลผู้สูงอายุก็ต้องติดตามทบทวนว่าผลการออมและการลงทุนสามารถทำตามแผนการเงินที่วางไว้ได้หรือไม่ต้องมีการปรับเพิ่มรายได้และหรือลดรายจ่ายอย่างไรบ้างต้องบริหารเงินออมเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนอย่างไรบ้างรวมทั้งพิจารณาว่าระดับการยอมรับความเสี่ยงของเราเนี่ยเปลี่ยนไปหรือไม่คือเมื่อเราอายุยังน้อยเราก็รับความเสี่ยงได้เยอะใช่ไหมแต่พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็ความเสี่ยงนี่เราก็ต้องลดลงนะคะทั้งนี้ก็เพื่อประเมินและปรับเปลี่ยนแผนการออมและแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมและก็ของตัวเราเองนะคะผู้ดูแลผู้สูงอายุก็ควรติดตามทบทวนประเมินผลของแผนการเงินเพื่อการเกษียณอย่างน้อยทุกหกเดือนหรือหนึ่งปี ว่าผลตอบแทนได้เป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ต้องปรับเปลี่ยนแผนที่ได้วางไว้หรือไม่กองทุนรวมหรือหุ้นที่เราลงทุนไปเนี่ยมันมีแนวโน้มหรือว่านโยบายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างในขณะเดียวกันก็ต้องหมั่นติดตามข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจเกี่ยวกับการเงินด้วยเพื่อจะได้ทราบแนวโน้มและทิศทางการเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจและของธุรกิจเพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ย่อมมีผลกระทบต่อรายรับรายจ่ายของเราและก็ผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เราได้กล่าวถึงกระบวนการลำดับขั้นตอนและก็วิธีการของการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณ จะเห็นได้ว่าการวางแผนการออมและการวางแผนการลงทุนก็เป็นส่วนสำคัญของการวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณ การวางแผนการออมและการวางแผนการลงทุนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะช่วยให้การวางแผนการเงินเพื่อการเกษียณเนี่ยประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการ